ต้องบอกว่าวันนี้เราจะพาทุกท่านมาส่องภาพล่าสุดน้องพิพิมทายาทคนเดียวทิมพิธาต่ายชุติมา เริ่มโตเป็นสาวสวยได้แม่มาเต็มๆเรียกได้ว่าหลายคงทราบดีว่าทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลว่าที่นายกคนที่สามสิบ ในด้านชีวิตส่วนตัวเคยสมรสกับต่ายชุติมาทีปนาถนักแสดงชื่อดัง ปัจจุบันทั้งคู่ได้หย่าขาดจากกันแล้วโดยมีโซ่ทองคล้องใจด้วยกันหนึ่งคนคือเด็กหญิงพิพิม ลิ้มเจริญรัตน์โดยปัจจุบันทิมพิธาเกิดวันที่ห้ากันยายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ปัจจุบันอายุ สี่สิบสอง ปีย่างเข้า สี่สิบสาม ปี ขณะที่ต่ายชุติมาอดีตภรรยาทิมพิธาคู่ชีวิตที่เลือกเป็นแม่ของลูกปัจจุบันอายุ สามสิบหก ปีห่างกันมากถึง เจ็ด ปี ต้องบอกว่าวันนี้เราจะพาทุกท่านมาส่องภาพล่าสุดน้องพิพิมทายาทคนเดียวทิมพิธาต่ายชุติมา เริ่มโตเป็นสาวสวยได้แม่มาเต็มๆโดยล่าสุดต่ายชุติมานั้นก็ได้เผยภาพลูกสาวพร้อมระบุข้อความว่า Little Mermaid at Apartment Girl ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ว่ายิ่งโตยิ่งสวยอีกด้วยงานนี้น้องพิพิม จะฉายแววสวยขนาดไหนเราไปชมพร้อมๆกันเลย